อืมคิดถึงกันบ้างไหมครับอ้าวสวัสดีมิตรรักแฟนกีฬาฟุตบอลนะครับ พบกับพ่ออุ้ม Football Life ครับทัศนบ้านด้านกีฬาฟุตบอลวันนี้ มีงานเลี้ยง ปีใหม่ของบริษัทนะครับแต่ว่าช่วงเช้านี้ต้องเข้าไป ช่วยกันจัดโน่นจัดนี่ก่อนงานกินเลี้ยงนี่จะช่วงเย็นไปถึงดึกนะครับ เพราะนั้นในช่วงที่ผ่านมาพอดีร่างกายมีปัญหานะครับ รู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวตั้งแต่วันจันทร์ จนมาถึงเมื่อวานนี้ไม่ไหวก็เลยลาป่วยไป อ ตอนนี้รู้สึกสดชื่นดีแล้วนะครับไปซื้อยงซื้อยาหาหมอได้ยามากินก็ สดชื่นขึ้นแล้วก็อาการครั่นเนื้อครั่นตัวก็หายไป เรื่องของฟุตบอลนะครับกลางสัปดาห์ลิเวอร์พูลก็ กลับมาโชว์ฟอร์มแจ่มนะครับตัวที่ถูกค่อนคอร์ดว่าฟอร์มไม่คงเส้นคงวาอย่างโจน เบลลิงแฮมไม่ใช่เคอร์ติสโจนนะครับก็ เป็นพระเอกเหมาคนเดียวสองประตูนะครับที่เหลือก็มีกักโปมี ซาร่าก็กลับมายิงได้นะครับ แล้วก็มีดาร์วินนูนเยสที่สกอร์ไม่เกิดแต่ก็มีแอสซิสต์นะครับเทรนต์อาร์โนลงมาเป็นตัวสำรองก็มีแอสซิสต์ ต่างๆนานาเหล่านี้นะครับรวมถึงประตูแรกที่ลิเวอร์พูลเบิกนำอย่าง จากโดมินิกโซโบสไลก็ ถือว่ามันเป็นเครื่องหมายการค้าของเขาไปแล้วนะครับเพียงแต่ว่าในช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยโซโบฟอร์มจะ drop drop ลงไปนะครับก็หวังว่าประตู เมื่อกลางสัปดาห์ในคาราบาวครับส่งลิเวอร์พูลเข้าไปเล่นรอบรองชนะเลิศนะครับเจอกับเจ้าสัวน้อยฟูแล่ม เล่นแบบสองนัดเย่าเยือนนะครับรู้สึกว่า จะเล่นที่แอนฟิลด์ก่อนหรือยังไงนะถ้าจำผิดขออภัยช่วงต้น ต้นเดือนหน้านะครับมกราคมวันที่แปดที่เก้าแล้วก็ไปปลายเดือนนะครับนั่นคือรอบรองเย่าเยือนถ้าผ่านฟูแล่มได้ก็ไปรอชิงในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์เหมือนเดิมอีกคู่หนึ่งก็เป็นการเจอกันระหว่างสิงห์แดงกับสิงห์บลูนะครับ เชลซีกับ มิดเดิลสโบรก็ถือว่าเป็นทีมใหญ่เจอกับทีมเล็กนะครับโชคดีที่ ไม่มาไขว้เจอกันเองนะครับอืมก็อาจจะเป็นการย้อนรอยเมื่อสองปีที่แล้วเนาะที่เชลซีกับลิเวอร์พูล ได้ชิงถ้วย ในประเทศกันทั้งสองรายการทั้งเอฟเอคัพแล้วก็คาราบาวคัพแล้วก็เป็นฝั่งลิเวอร์พูลที่เอาชนะจุดโทษได้ทั้งสองเกมแต่ถึงแม้มันจะห้ำหั่นกันในเวลาไม่จบแต่ก็เป็นเกมคุณภาพที่ถูกยกย่องว่าเป็นนัดชิงที่ โอ้โหสู้กันด้วยแท็กติกสู้กันด้วย ความสามารถนะครับของทั้งนักเตะและผู้จัดการทีมอย่างเมามันก็หวังว่าปีนี้เราจะได้ชมเกมที่มีคุณภาพแบบนั้นอีกอ่ะ สุดสัปดาห์นี้นะครับพรีเมียร์ลีกก็ไล่แข่งมาตั้งแต่คืนวันพฤหัสนะครับ คืนวันพฤหัสนี่รู้สึกจะเป็น คริสตัลพาเลซเสมอกับ เสมอเสมอเสมอกับทีมไหนผมจำไม่ได้แล้วขอไปนะ เอ่อเบนฟอร์ดหรือเปล่านะ แต่ว่า สิ่งสำคัญเนี่ยคือ เมื่อคืนนี้นะครับมีอยู่หนึ่งคู่นั่นก็คือการ ลงสนามของทีมอันดับสามอย่างแอสตันวิลล่าและเป็นการเล่นในบ้านด้วยนะครับ เมื่อคืนนี้วิลล่านกหวีดดังก็ไล่ ขย่มใส่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดน้องใหม่บ๊วยบริสุทธิ์ เอ่อที่เพิ่งเปลี่ยนผู้จัดการทีมไปนะครับเป็นคริสไวเดอร์ แต่ก็จนแล้วจนรอดนะครับวิลล่าก็ยังไม่ได้ประตูขึ้นนำต้นครึ่งหลังมาได้ประตูมายิงประตู ได้แต่ว่า มีการรบกวนผู้รักษาประตูของ เชฟยูก็โดนริบประตูคืนไป แล้วช่วงท้ายเกมนะครับนาทีที่แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปดเนี่ยก็กลายเป็นว่า เอ่อ เจ้าอาร์เชอร์นะครับในวันที่เล่นกันเจอลิเวอร์พูลเนี่ยตัวนี้ก็เล่นดีนะครับอาร์เชอร์เนี่ย มายิงประตูทีมเก่านะครับเคยเป็นเด็กเก่าวิลล่านะครับมาเจอวิลล่าครั้งแรกก็ซัดประตูในช่วงท้ายเกมโอ้โหตอนนั้นแฟนวิลล่าช็อกนะครับอูนายเมรี่เซ็งเลยคือ ผู้เล่นของวิลล่าเหมือนเสียกระบวนท่านะครับเสียกระบวนท่าเสียสมาธิ โดน เชฟยูโจมตีเร็วซึ่งจริงๆเกมรุกของเชฟยูไม่มีอะไรเลยนะครับขึ้นมา ทางกราบตัวหนึ่งแล้วเปิดเข้าในมาเนี่ยก็เป็นอาร์เชอร์ที่อยู่ในกรอบเขตโทษแทบจะคนเดียวเลยฝั่งเชฟยูแต่ก็ยิงผ่านเอมี่มาร์ติเนสเข้าไปแบบจ่อๆทีนี้มันทดเจ็บนานครับเพราะมันมีประเด็นช่วงท้ายทดเจ็บร่วมสิบนาที ก็วิลล่าก็พยายามไล่เอาประตูคืนสุดท้ายก็มาได้ประตูตีเสมอจากซานิโอโลนะครับนาทีที่เก้าสิบบวกเจ็ดแบ่งแต้มไปแบบโอ้โหเกือบ ใช้คำว่าเกือบชนะได้ไหมนะครับเพราะว่า ลูกยิงของวิลล่าตลอดทั้งเกมเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเล็งเป้าได้เท่าไหร่ก็ให้นึกถึงคล้ายๆเกมที่ลิเวอร์พูลเสมอกับแมนยูนั่นแหละ นะครับเกมคล้ายๆกันเลยคือบุกเยอะมีโอกาสยิงแต่ไม่คมยิงจะจะแจ้งๆไม่ค่อยมีก็ยังโชคดีที่วิลล่าก็ไม่แพ้คาบ้านนะครับแต่ก็หยุดสถิติที่ชนะรวดในบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มให้กับทีมบ๊วยของตารางนะต้องใช้ว่าบ๊วยติดคอได้ไหม เก็บเพิ่มได้อีกหนึ่งแต้มครับเป็นสามสิบเก้าสำหรับสิงห์พยองขึ้นไปมีคะแนนเท่ากับอาร์เซนอลแต่ประตูได้เสียเป็นรองปืนใหญ่นะครับทำให้ตอนนี้อันดับหนึ่งก็ยังเป็นอาร์เซนอลสามสิบเก้า แต้มนะครับวิลล่าสามสิบเก้าแต้มแล้วก็ลิเวอร์พูลสามสิบแปดแต้มแมนซิตี้ เอ่อ สามสิบสี่หรือเปล่านะครับอ่าตอนนี้เมื่อคืนนี้แมนซีก็น่าจะเข้าไปชิง รอชิงแล้วนะครับสำหรับศึก ชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับที่แมนซิตี้ไปในฐานะแชมป์ยุโรปนะครับก็ชนะมาสองนัดรวด พูดถึงลิเวอร์พูลคืนนี้เที่ยงคืนครึ่งตามเวลาในประเทศไทย ผมไม่รู้ว่าจะเสร็จงานเลี้ยงเนี่ยทันไหมนะครับแต่ว่า ก็ คงไม่ได้บรรยายหรอกเพราะว่าเดี๋ยววันจันทร์ผมต้องกลับไปจันทร์จันทบุรีนะครับไปงานลูกสาว วันอาทิตย์เนี่ยผมต้องเดินทางนะครับแล้วก็วันจันทร์งานลูกสาวช่วงเช้า ก็อาจจะไม่ได้บรรยายนะครับคืนนี้เที่ยงคืนครึ่งลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลก็เดี๋ยวรอลุ้นกันแต่ผมมีความมั่นใจว่าเกมเมื่อกลางสัปดาห์เนี่ย มันจะเป็นการสลัด สนิมนะครับเป็นการเคาะสนิมของนักเตะลิเวอร์พูลหลายๆคนที่ ฟอร์มฝืดมาในช่วงเดือนสองเดือนหลังแม้ว่าจะชนะบ้างได้แต้มสำคัญสำคัญบ้างแต่ก็หลายคนฟอร์มไม่ดีอย่างเช่นโซโบสไลอย่างนี้นะครับหรือแม้กระทั่งซาร่าเองกักโปเองนูนเยสเองก็เช่นเดียวกันแหละนะครับแม้ว่าทางฝั่งสตาฟโค้ชลิเวอร์พูลจะออกมาบอกว่า ทุกคนกำลังหาทางช่วยกันอยู่และเชื่อว่านะครับแม้ประตู scoreboard บน scoreboard รายชื่อจะไม่มีดาร์วินนูนเยสแต่เขาก็มีรายชื่อ ที่มีสถิติส่วนตัวเช่นมีการจ่ายแอสซิสต์ให้เพื่อนนะครับทำทางสัมผัสบอล tackle แย่งบอลอะไรพวกนี้นะครับก็ถือว่ามีส่วนร่วมในเกมรุกของลิเวอร์พูลแม้ว่าจะไม่มีชื่อบน scoreboard ก็ตาม เพราะฉะนั้นผมมีความมั่นใจว่าคืนนี้น่าจะเป็นเกมระดับห้าดาว นะครับที่แอนฟิลด์ระหว่างลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลแต่ก็แอบคิดอยู่อย่างหนึ่งว่าอาร์เตต้านะครับอาจจะมีบทเรียนจากปีก่อนๆว่ามาเล่นที่แอนฟิลด์เนี่ยครึ่งแรกเล่นดี แต่พอไม่สามารถที่จะได้ประตูหรือกลุ่มความได้เปรียบอะไรมากนักเนี่ยมันก็จะกลายเป็นหนังคนละม้วนในครึ่งหลังเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ชั่งใจอาร์เตต้าว่าจะมาบู๊แหลกเหมือนเดิม หรือจะมาแบบ ระแวดระวังตัวเอาแบบว่าไม่แพ้ไว้ก่อน แล้วเกมรุกของอาร์เซนอล มีประสิทธิภาพมากกว่าแมนยูนะครับหมายถึงว่าถ้าอาร์เซนอลจะเล่นตั้งรับแต่ก็รับแบบ พร้อมจะสวนเพราะว่าอาวุธเด็ดมีทั้งกาเบรียลมาร์ติเนลลี่กาเบรียลเคซุสนะครับบุกโยซาก้าพวกนี้พร้อมที่จะเป็นตัวทีเด็ดแม้กระทั่งตัว อะไรอย่างเลียโดทรอสซาก็น่ากลัวเช่นเดียวกันนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวคืนนี้เที่ยงคืนครึ่งตามเวลาในประเทศไทยมาดูว่าจะหงหรือปืนที่จะอยู่ยงคงกระพันแต่ผมมีความมั่นใจว่า ลิเวอร์พูลน่าจะต้องขึ้นไปนั่งบัลลังก์จ่าฝูงก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงโปรแกรม Boxing Day แล้วก็ ยาวไปขอไฟขออภัยขออภัยแฟนแฟนปืนใหญ่ด้วย รับรองคืนนี้ดราม่าท่วมจอแน่นอน Never give up you will never walk alone.